ขออนุญาตเรียนถามพ่อครูว่า พระโพธิสัตว์ คือใครคะ ทำไมลุงตู่ลุงชวนไอน์สไตน์ก็เป็นโพธิสัตว์อาตมากล่าวพาดพิงไป คือไม่คิดว่าเขาจะเป็นโพธิสัตว์ จนรู้สึกงงมากค่ะ โพธิแปลว่าความตรัสรู้ ความตรัสรู้คืออะไร ความตรัสรู้คือความรู้ของพระพุทธเจ้าที่ ท่านค้นพบ สูงสุดแล้ว ความรู้ที่พระพุทธเจ้าท่านค้นพบสูงสุดแล้วเป็นสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วท่านก็เอามาตรัส เอามาพูดตรัสคือพูด เอามาพูดให้มนุษย์รับฟังรู้ด้วย แล้วให้รู้ตามที่ท่านรู้ เอาไปปฏิบัติได้ ความรู้เหนือโลก โลกอื่นก็ไม่มีคนอื่นก็ไม่มีศาสนาอื่นไม่มีมีศาสนาพุทธศาสนาเดียว สัมมาทิฏฐิด้วยนะ ทำไมสัมมาทิฏฐิก็โลกุตระเกก็ว่าไปหลากหลายแต่ถ้าเป็นโลกุตระแท้มีอันเดียวกันตรงกันหมด ทีนี้โลกุตระธรรมคืออะไร หนึ่งไม่มีตัวตน สองรับใช้ผู้อื่น สามซื่อสัตย์ ที่จริงมีอีกอันนึงก็คือสี่มีสมรรถนะ เอาสี่อันนี้ก่อน นี่คือเป็นยอดคน ยอดประชาธิปไตย ยอดมนุษยชาติ ได้น้อยหนึ่งก็เป็นยอดน้อยหนึ่ง ใครเริ่มมีคุณสมบัติสี่อย่างนี้ น้อยหนึ่งก็เป็นยอดน้อยหนึ่งหรือเป็นโพธิสัตว์น้อยหนึ่ง ทีนี้กลับไปตอบคำตอบ ทำไมลุงตู่มีลุงตู่มีไหมคุณสมบัติสี่อย่างนี้มีไหมน้อยหนึ่งมีไหม หลายน้อย คุณชวนมีไหม อ้าว ไอน์สไตน์มีไหม ถามมาว่าทำไมเป็นโพธิสัตว์ตอบแล้ว ชัดไหม คุณบอกว่าคือไม่คิดว่าเขาเป็นโพธิสัตว์เพราะคุณไม่รู้ว่าโพธิสัตว์คืออะไร อาตมาบอกแล้วใช่ไหม หนึ่งไม่มีตัวตน สองรับใช้ประชาชน สามซื่อสัตย์ สี่มีสมรรถนะ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าคุณมีเศรษฐกิจแบบนี้สี่อย่างเนี่ย คุณจะมีรัฐศาสตร์หรือจะมีการเมืองสี่อย่างเนี่ย นอกจากไม่มีตัวตนแล้วก็รับใช้ประชาชนหรือมีสมรรถนะเนี่ย แล้วก็ซื่อสัตย์แถมอีก คุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์เนี่ย ได้รับการยอมรับอยู่ทุกวันนี้ตรงที่ซื่อสัตย์ ประยุทธ์ เอาเถอะจะเก่งหรือไม่เก่งคนก็ตำหนิหามุมเดียวมาตำหนิกันไปแต่ซื่อสัตย์ตำหนิคุณประยุทธ์ไม่ได้ อันนี้รักษาตัวรอด คุณประยุทธ์ สองทำงานรับใช้ประชาชนไหม
รับใช้
สามเห็นแก่ตัวไหม
ไม่
สี่มีสมรรถนะไหม พอสมควร จะบอกว่าเก่งหรือไม่เก่งก็ทำได้ขนาดนี้แหละ มีคน list ไอ้ที่งานที่พลเอกประยุทธ์ทำมา8 ปีเนี่ยอย่างดร.อานนท์ ก็ list มา60 กว่าอย่าง เคยเอามาอ่าน ก็มีหลักฐานยืนยันไม่เห็นไปล้มล้างได้เลย อย่างน้อยที่สุดก็นั่งใช้หนี้ทดแทนไปนี่ไปหมดไปหลายแสนละ หลายแสนล้านละ